ผลการแข่งขันเพาะกายชายน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม อันดับที่ห้าได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งสองสี่ทัศนัยคำสิงห์ช้างยิมโคราช อันดับที่สี่ ได้แก่หมายเลข หนึ่งสองหกชัยยศปทุมมาค่าย วี เอ็ม ยิม อันดับที่สามเหรียญทองแดงได้แก่หมายเลข หนึ่งสองห้าวราพัฒน์สิงห์สถิตหทัยราชยิม อันดับที่สองเหรียญเงิน ได้แก่หมายเลข หนึ่ง สามสองเกษมรัตนพรทีมผู้การจังหวัดเชียงรายชนะเลิศเหรียญทองหนึ่งสองเก้าพงศกรกาแก้วทีมผู้การจังหวัดศรีสะเกษ